สวัสดีค่ะ บัดนี้วันที่ สิบสาม เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ที่ข้าพเจ้า นางสาวรัชนีกรเมฆฉาย ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้า จงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุ อัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุ สัคคโมคทัง สัคเคกาเมจะรูเป คิริสิขะรัตเตจันตะลิเควิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตรุวนะคหเนเคหะวัทุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชละทละวิสเม ยักขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา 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 บทที่สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สาม บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตูหิเทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ อัทโคจตุนนัง สุทาวาสกายิกานังเทวานัง เอตทะโหสี อายังโคภควา สักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตูหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปตตาโหนติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัทโคตาเทวตาเสยยถาปินามภาลวา ปุริโสสัมมินชิตังวา พาหังปะสาเรยะปะสาริตังวา พาหังสัมมินเชยะ เอวเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตราหิตาภควโต ปุระโตปาตุระหังสุอัทโคตา เทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสี มหาสมโย ปวนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมะสมะยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตะสังคันติ อทัคโค อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโว สมา ทหังสุง จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะ เนตานิคะเหตวาอินทริยานินะรักขันติปันทิตาติ อทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปลีคัง อินทคีลัง โอหัจจะมเนชา เตจรันติสุทธาวิมลา จักขุมตา สุทันตาสุสูนาคาติ อทโคอปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายภูมิง ปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติ อทโคภควาภิกขุอมันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสุ โลกธาตูสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเว อเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตา สันนิปติตา อเหสุงเสยยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเว ภวิสันติ อนาคตมัทธานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปรมะเยวะเทวตา สันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหัง เอตระหิอจิกขิสามิภิกขเว เทวกายานัง นามานิกิตตยิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานัง นามานิตังสุนาถะสาธุกัง มนสิกโรถะ ภสิสามิติเอวัม ภันเตติโคเตภิกขุภควโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตทะโวจา สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมา ตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพภรัง ปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโน โอทาตะมนสาสิทธา วิปัสสนะมนาวิลาภิยโย ปัญจสเตยตวาวเนกาปิละวัฏเว ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายา อภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุง สุตวาพุทธสาสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานัง อมานุสานะทัสนัง อัปเปเกสตะมัทัคคุงสหัสสัง อัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานัง อามานุสานะมัทสุง อัปเปเกนันตมัทัคคุง ทิสาสพาภุดาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ อวัคคิตวานะจักขุมา ตะโตอามันต ยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเต วิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิ คิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยัคฆาภุมมากาปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมาวตายัคฆานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายัคฆานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายัคฆานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายัคฆานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมภิโร ราชะคะหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสนัง ภิยโยนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุปาสติ กุมภิโร ราชะคะหิโก โสปาคะ สมิติง วนัง ปุริมัญจะทิสังราชา ธตรัฏโฐ ปสาสติ คันธัพพานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทามานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทานามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทานามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสัง ทตรัตโธทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตา จตุโรทิสา ทัทธละ มานาอัฏฐังสุวเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคู วัญจานิกาสทา มายากุเตนทุเวเตนทุวิตูจะวิโตสหะ จันทโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะ ปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตเสโนจะคันทัพโพ นโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโคเจวะ ติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทามานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อทาคู นาภสานาคา เวสาลาสหตัชกา กัมพะลัสสะตราอาคู ปายคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโค โสปาคาสมิติงวนัง เย นาคะราเช สะหะสา หะรันติ ทิพพาทิชา ปักขิ วิสุทธจักขุ เวหายะสาเต วะนะมัชฌะปัตตา จิตรา สุปันนา อิติเตสะนามัง อภะยันตทานาคะราชา นะมาสิสุปัณณโต เขมะมะกาสิพุทโธ สัณหาหิวาจาหิอุปวหะยันตา นาคาสุปันนา สรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชา มหาพิสมา อสุราธานเวคสา เวปะจิตติสุจิตติจะปหาราโท นมุจีสหะ สตัญจะภลิปุตตานัง สเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภลิงเสนัง ราหุภัททมุปาคมุง สมโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวา ปัทวีจะเตโชวาโย ตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยสัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคู เทวายสัสสิโน ทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วนวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหดีจะอสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคู มันทะพลาหกา วสูนัง วาสโวเสโท สักโก ปาคะปุรินทโท ทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วนวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อทาคูสหภูเทวา ชลมัคคิสิคาริวะ อริทกาจะโรชาจะอุมมา ปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วนวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสสุตตมา คิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคู เทวายสัสสิโน ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคะนสาสหะ โอทาตะไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาระคชา มิสกาจะยสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวิสติ ทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากัทกาจะยสัสสิโน ลัมพิตกาลามาเสธาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมมิตา ทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วนาวันโตยสัสสิโน โมทามานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเย สัทธิสาสหะปวุฒชาติมัคคีลัง โอคาตินนะมนาสวัง ทักเคโมคาตรังนาคังจันทังวะ อสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมโลกานัง มหาพรัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคูปเจกะวสวัตติโน เตสัญจะมัชโต อาคาหาริโต ปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยัง เอถะคันหทะพันธทะ ราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวเรทะ มาโวมุนจิตถะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโนกันหเสนัง อเปสยิ ปานินา ตละมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโค ธนยันโต สวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุฏโธ อะสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนัง วีตะราเคหิปกกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ